เป็ดเห็ดเป็ดเป็นเป็ดเห็ดเป็ดวู้วู้
เป็ดเห็ดเป็ดเป็นเป็ดอะไร
วู้วู้เป็ดเห็ดเป็ดเป็นเป็ดใช่ไหมวู้วู้
เป็ดเห็ดไก่เป็นอะไรละเอื้อยจ้า
บาฮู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 วู้วู้บาฮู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 วู้วู้บาฮูบาฮู
โอ้ยเอาละเอื้อย
น้องมวน
เอื้อยคอยอะสิท้าว่าพ่อกับแม่เฮาน่ะไปสาอยู่สา
พ่อกับแม่เฮาน่ะติน่ะ ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
คือสวรรค์
อืม
คือสวรรค์คือหยัง
ขึ้นสวรรค์ก็แปลว่าตายไปแล้วนะ
ตายตายแล้วเอ๊ะตาย ตายแล้ว
อย่าให้อย่าให้บ่เป็นหยังโดพ่อกับแม่เฮาสิตายไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีเอื่อยแล้วก็มีเป็ดแล้วก็มีเพน เป็ดเห็ดเป็ดเป็นเป็ดเห็ดเป็ดวู้วู้
เป็ดเป็ดเป็นเป็ดอะไร
วู้วู้เป็ดเห็ดเป็ดเป็นเป็ดใช่ไหมวู้วู้
เป็ดเห็ดไก่เป็นอะไรเอื้อยจ้า
บาฮูบาฮู
แต่แวะ
อ้ายอ้ายสิหยังคอยอ่ะ
มึงสิถามอีกว่าเฮ็ดหยัง
อย่าเฮ็ดคอยข่อยย่าน
มื้อนี้อ้ายสิพาแต้แว้ดขึ้นสวรรค์
ข่อยย่านอย่าเฮ็ดคอยอ้าย
คือสวะ
ทางโลกบ่มีไผอยู่ออด
ครับคุณ
โอ้ย
ลงอีเลย
เฮ้ยแต่ว่าออดมึงเนี่ยกูจองเป็นโต๊ะขาวอวบใหญ่ๆเด้อ
ตัวตัวได้แหลมเนี่ยไอ้ตั้งกูเลยวะไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สุภาให้ยังกันนี่
ไอ้ไอ้ไอ้บ่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ไอ้บ่บ่ได้เฮ็ดเป็ดแต่ว่าวันก่อนไอ้เฮ็ด
แม่นแม่นแม่นเฮ้ยไปบอกเขาเจ้าให้แตก
ฮะนี่ไอ้เฮ็ดเป็ดบ่
โอ้โมเมนโมเมนโมเมนเข้าใจพี่แล้วมันหมายความว่ามันมาลักเป็ดบ่ได้เฮ็ดเป็ดจ้า
แม่นแม่น
เดี๋ยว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 ไปซอยแต้แว่นนะไอ้ต้อยใกล้แต้แว่นสิขากันตายขึ้นสวรรค์เลย
ฮะที่ขากันโอ้บ่บ่บ่ทางไหนทางไหน
อย่าเพิ่งเพิ่ง
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวก็อย่ามาพูดพูดพูด
อ๋อบ่บ่ไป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  ไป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 กันกัน เอาเดี๋ยวว่าสู้ๆขากัน
เออแต่ว่าคือสวรรค์ไม่สวรรค์ซ้ำ
เอ้ยท่าน
เออ
มานี่เลยมานี่เลย แต่ว่าสองคนมันขากันฮะ
เออ
กูเห็นแต่มาสี่กันนี่
แม่น
เมื่อกี้คนอย่างนี้แต่แว่นทองว่าจะคือสวรรค์จะคือสวรรค์โอ้โอ้จะคือสวรรค์จะคือสวรรค์โอ้โอ้จะคือสวรรค์จะคือสวรรค์
โอ้ย เอ้ามาคือสวรรค์เลยไหม
เอ้าก็ให้แต่แว่นตายคือสวรรค์แล้วคนจะอยู่กับผา
โอ้ยมึงนี่มึงจะจังเลย
แม่น
มึงอยากเห็นสวรรค์เป็นบ่ไปมึงนี่ไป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  ไปนี่
ไปแล้วอ่ะ โอ้ขึ้นสวรรค์เลย
บ่เป็นหยังปั่นไม่ก็ได้เนาะ
เสียลมณ์เหรอ
โอ้ยเดี๋ยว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 ปั่นไม่ก็ได้เดี๋ยวว่าไป
ฮะ
สีขา
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์เออ
สีสีขา
อ่าสีขากันขึ้นสวรรค์
แกงที่ก็ได้